สวัสดีครับพี่น้อง เฮ็ดเวียกก่อนเด้อครับมื้อนี้พี่น้อง เตรียมข้าวเกรียบไปทอดก่อนครับ เตรียมข้าวเกรียบไว้ทอดก่อนเด้อ แกะออกมาจากถุงผึ่งแดดก่อนครับพี่น้องผึ่งลมผึ่งแดดจักหน่อยเด้อครับแผ่นดิบข้าวเกรียบปลาครับเนี่ย ถุงละโลเด้อครับพี่น้อง อันนี้ แผ่นดิบข้าวเกรียบปลาเด้อครับอันนี้ แผ่นที่ยังไม่ได้ทอดครับ ถุงละหนึ่งโล เอาออกจากถุงมาผึ่งแดดเด้อเออผึ่งไอ้ร่มผึ่งแดดจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าโรงงานแต่ว่าโรงงานเพิ่นตากมาได้แล้วครับตากมาได้แดด พอสมควรแล้วล่ะครับ ข้าวเกรียบปลาเนี่ยครับพี่น้อง เพิ่นตากมาได้แดดพอสมควรแล้วเด้อครับแต่ว่าก็เอามาผึ่งอีกจักหน่อยครับ เตรียมไว้ทอดครับ ทอดผมทอดอาทิตย์ละสิบโลเด้อครับพี่น้องทอดอาทิตย์ละทอดอาทิตย์ละสิบโลครับ อ่ะ อีกห้าโลครับอยู่นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง อีกห้าโล ทอดเอาไปกรอกขายครับเอาไปกรอกขายไปส่งนำร้านค้าได้ครับพี่น้องไปส่งตามร้านค้าครับ ข้าวเกรียบปลานี่สิทอดอาทิตย์ละสิบอาทิตย์อาทิตย์ละสิบโลเด้อครับพี่น้องทอดอาทิตย์ละสิบโล เพราะว่ามันทอดหลายกว่านี้บ่ได้ครับ แกะเรียบร้อยครับพี่น้องปาดออกจากถุงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิเอาไปผึ่งลมผึ่งแดดจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเอาไปผึ่งลมผึ่งแดดจักหน่อยครับ อันนี้ซื้อเขามาเด้อครับเนี่ยบ่ได้เฮ็ดเอาเด้อเฮ็ดเองบ่ได้ครับพี่น้องข้าวเกรียบปลาเนี่ยครับแผ่นเดียวข้าวเกรียบปลานี่ นี่ครับพี่น้อง แผ่นเดียวข้าวเกรียบปลา เตรียมไปทอดครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ